มีชาวนาคนหนึ่งเขาเตรียมตัวจะพาแม่ที่แก่ชราของเขาไปทิ้งในป่าลึกเพราะที่หมู่บ้านมีธรรมเนียมว่าถ้าผู้เฒ่าผู้แก่แก่จนไม่มีแรงทำอะไรแล้วก็ต้องพาไปปล่อยไว้ในป่าให้จากไปตามธรรมชาติ ระหว่างทางที่เดินไปด้วยกันไม่มีใครพูดอะไรออกมาเลยสองแม่ลูกใจหนักอึ้งชาวนาแบกแม่ขึ้นหลังเดินข้ามเขาหลายลูกข้ามสะพานหลายแห่งมุ่งหน้าไปที่ภูเขาที่ชื่อว่าเขาทิ้งคนแก่ ขณะเดินทางชาวนาก็นึกถึงช่วงเวลาที่แม่คอยเลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เล็กน้ำตาเริ่มไหลไม่หยุดแต่เขาก็ไม่กล้าขัดคำสั่งของหมู่บ้าน ระหว่างที่เดินไปเขาได้ยินเสียงกิ่งไม้หักหันกลับไปดูถึงได้รู้ว่าแม่ของเขากำลังหักกิ่งไม้โยนทิ้งไว้ตามทางชาวนาถามแม่ว่าทำไมทำแบบนั้นแม่ตอบว่าแม่กลัวว่าลูกจะหลงทางตอนกลับเลยทำเครื่องหมายไว้ให้ นี่เป็นสิ่งสุดท้ายที่แม่จะทำเพื่อลูกได้ พอถึงยอดเขาแม่บอกให้ลูกวางเธอลงเธอไม่อยากเป็นภาระของลูกอีกแล้วแม่นั่งลงบนผ้าฟางอย่างสงบส่วนลูกก็จับมือแม่แน่นน้ำตาไหลพรากไม่อยากจากไปแต่แม่ก็ย้ำให้เขารีบกลับไป หลังจากลาจากกันชาวนาเดินลงจากเขาด้วยหัวใจที่หนักหน่วงเขาสะดุดล้มระหว่างทางและทันใดนั้นหิมะก็เริ่มตกลงมาเขาคิดขึ้นมาว่าแม่จะทนความหนาวนี้ได้ยังไงเขาตัดสินใจทิ้งทุกอย่างแล้วรีบวิ่งกลับขึ้นไปหาแม่ พอเขากลับไปถึงแม่ยังคงนั่งอยู่ตรงที่เดิมกำลังสวดมนต์อธิษฐานให้ลูกหิมะเปียกเสื้อของแม่จนชุ่มชาวนาไม่พูดอะไรรีบแบกแม่ขึ้นหลังแล้วพาวิ่งกลับบ้านทันที เมื่อถึงบ้านชาวนาซ่อนแม่ไว้ในห้องใต้ดินแล้วเอาอาหารหย่อนลงไปให้ทุกวันส่วนตัวเขาก็ใช้ชีวิตทำงานในไร่เหมือนปกติ วันหนึ่งมีข่าวจากหมู่บ้านว่าทุกคนต้องทำเชือกจากขี้เถ้าถ้าใครทำไม่ได้จะถูกยึดที่ดินชาวนากลุ้มใจมากเพราะไม่รู้ว่าต้องทำยังไงพอเล่าให้แม่ฟังแม่ก็แนะนำว่าให้เอาเชือกไปแช่น้ำเกลือแล้วนำไปเผามันจะยังคงรูปเดิมเหมือนเชือก ชาวนาทำตามแล้วก็สำเร็จได้รับคำชมและรางวัลจากหมู่บ้านแต่ไม่นานก็มีคำสั่งใหม่มาอีก คราวนี้ให้เอาเชือกร้อยผ่านไม้ไผ่ที่โค้งงอทั้งสี่ด้านชาวนากลับไปเล่าให้แม่ฟังอีกครั้ง แม่บอกว่าให้จับแมงมุมมามัดเส้นด้ายไว้ที่ตัวมัน แล้วปล่อยให้มันคลานผ่านไม้ไผ่ได้ก็จะร้อยผ่านได้สำเร็จชาวนาทำตามอีกครั้งและก็สำเร็จ ผู้ใหญ่บ้านถามว่าคิดวิธีเหล่านี้ได้ยังไงชาวนาจึงเล่าเรื่องทั้งหมดว่าความคิดนี้มาจากแม่ของเขาเองคนในหมู่บ้านจึงตระหนักได้ว่าคนแก่ไม่ได้ไร้ค่าหลังจากนั้นหมู่บ้านก็เลิกธรรมเนียมโหดร้ายนี้ไปและชาวนาก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับแม่อย่างมีความสุขต่อไป